อ๋อพี่ Senpai ก็ว่าอยู่
ฮะ
เนี่ย Senpai พี่ Senpai เนี่ย
ใครวะไม่รู้จักจังหวัด
หนึ่ง สองสามเดี๋ยว
อ๋อพี่เซนไปนี่หว่าก็ว่าอยู่
ไม่รู้ผมไม่รู้จักโอ
นอน้ด้วย
ตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริงดิพี่
พี่เซนไปตัวจริงเออตัวจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาน่าจะจำผมเอ้ยเขาเขาน่าจะจำผมได้นะเขาเขามาเขามาเม้นในช่องผมอะเม้นในคลิปผมอยู่อะ
อ๋อ เขาเล่น basic อะไอ้เหี้ย
พี่ไหมผมทำคลิปไหนพี่
คำสั่งผม
<laughs> เจอเซนไป
แพ้
ไหน
เอ้ย
หมัดเบสิก
วะ
เนี่ยพี่พี่เซนไปเขามาเม้นในช่องผมอยู่
อะเกือบแพ้อะ
อ่า
เขาน่าจำได้แหละเนี่ยนี่พิมพ์เลย
เป็นไปเป็นไป ไหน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 ลองดูหน่อย
ช่องอะไรพี่ผมไม่รู้จัก
เอ่อ
เฮ้ยเนี่ยช่องตามชื่อข้างบนนี่เลยชื่อหัวเนี่ย
อ๋อแปดพันเนี่ยนะ
ผมรู้จัก
ใช่ไหมโอ้ยแปดพันนะต่อยได้เปล่าขอต่อยได้ไหมต่อย
เซนไปห้าแปด
เฮ้ย
เปล่าต่อยเปล่า
เจอโคตรไว
ไปป่ะพี่ ผมอยากได้คลิปอ่ะ <laughs> อยากได้คลิป <laughs> อยากได้คลิป ผมขอคลิปได้เปล่า <laughs> แพ้ก็เอาอ่ะ
อ่ะได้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 เขาบอกเขาบอกได้เขาบอกได้ได้ได้เขาเขาพิมพ์มาไอ้
เฮ้ยอย่างนี้ก็เอาเลยอะดิ
วาง
<laughs> พี่กากแล้วผมผมจะไม่ยิ่งกว่านั้นเหรอ
ผมเอาด้วยผมเอาด้วย ผมไม่เอาคลิปมาผมผมเอาประสบการณ์ ผมไม่เอาคลิปผมเอาประสบการณ์นี้
อยู่ใน ตัวจริงไหมไม่รู้
หมัดอิปโป้ความเก่งพี่ให้คะแนนเท่าไหร่คะแนนเต็มสิบพี่ให้ร้อยครับพี่ให้พี่อ่ะ
มันอิปโป้
เดี๋ยวขอก่อนผมผมขอก่อนผมขอก่อน
อะไรวะนั่นน่ะถามตัวจริงไหม
เอาจริงนะบัตรฮิปโป้อะ basic ดีๆนี่เนี่ย
นะพี่มา เฮ้ยสู้กับเซนวิเซนไป
มันเป็น basic ที่ ulti เลย
เฮ้ยสลักเกอร์ที่เพิ่ง buff มาด้วยครับทุกคน
มันเป็น basic เวอร์ชันที่ ulti แรงเลยพี่
อืมมาดูความกากของผมกัน
หามุมถ่ายรูป
โอเค
ไปดูไปสันไป
สู้กับเซนไปไหมชนะไปดูกัน
อืมโดนหลบเลย
เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวั
เลยคร บ
เขาว่าเขาหาชื่อช่องแล้วเจอเพลงอะไรเนี่ย
ไปดูครับ
เจอเพลง
โอ้
อืมตึงเลยอืม
ค้นหาชื่อช่องเจอเพลง
อืมเบรกเบรกความร้อนแรงของเซนไป
เฮ้ยผมแก้ทาง
เยี่ย
ฮ่า
เยี่ย
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวผมจะไปหาทำบ้างละไอ้เปิดไมค์เนี่ย
นานอยู่นะ
เพลงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้ผมหาชื่อช่องเขาไม่เจอ YouTube เหรอผมยังไม่เจอ
อืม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  อืมเบรกความร้อนแรงของเซนไป
อืมสลักเกอร์ด้วย
เฮ้ย พี่ก็เกินไม่ไงหลบเลย อืม อืมเคาน์เตอร์เลย
โอ้ยมีเงินสองล้านเยอะใช่เหรอ
อืม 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 <laughs> เอาเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแรงจังวะ
อืมอุ้ย
ฮะ
วับ
วับอ๋อพี่ปิงเหรอเฮ้ย
ออนปิงปิงหรือเปล่า
<laughs> ทำไมผมปล่อยต่อยพี่แล้วทะลุอ่ะ
ปิงหรือเปล่า
โอ้
สามร้อยโอ้ย
พี่ Senpai ปิงสามร้อยว่ะ
ผมว่าผมต้องไปหาเปิดไม้แล้วผมต้องไปหาวิธีเปิดไม้แล้วต้องอะไรยืนยันตัวตนปะ
ใช่ต้องใช้บัตรประชาชนอ่ะ
เย่ มันอยู่ไซ
เฮ้ยต่อยพลาด อืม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 
แก๊งมีทุกอย่างใช่ไหมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหก่อแตกเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมมาถึงไม่ถึงอ่ะ โอ้โหเอาแล้วล่ะ เอาละพี่ซีดเบรกเกตแล้วล่ะกูตอนเนี้ย
ซีบัสซิส
ตึงเกิน
ยัง
โอ้โห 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 โอ้สลักเกอร์
เอาละครับจังหวะนี้
ผมขอสปินด้วยครับ
ชื่อและช่องอะไรนะลืมไปแล้ว
ขอสปินด้วย
กระชากคอเสื้อต่อย
ปินใช้แล้วครับใช้ไหมครับยาจก ใช้ใช้หมัดเบสิก
โอ้ โห อืม
ผมน่าคิดไหม
หมัดของรุ่นมิดเดิลเวทอะ
ขอสปินหน่อยครับ
มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้บอดี้เวท อันนี้มันจะมีแต่เหมือนบอดี้เวท บัดหนักจัดโคโจคุง
ฮ่า ฮึบ
ต่อยเป้าโคโจโคโจต่อยเป้า
เฮ้ย ทำไมหมัดพี่ถึงเป็นแบบนั้นน่ะ
ใจเกาะโคตรแรงโอ้
ดูไม่โกโจสู้เป้าสู้เป้า
อืมเอาแล้วล่ะ
ผมต้องการต่อยกับโกโจคุง
ต้องหลบหมัดเขาให้ได้ไม่งั้นเขาจะเอาละ โอ้
มาผมได้ต่อยกับโกโจคุงเขาใช้สายในโกดเลยเปล่า โกดเลยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยพี่เกินไปพี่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 
อ๋อโกด
<laughs>
ไอ้โกดอ่ะ
เออหือ
อยากได้สลักเกอร์อะไม่งไม่มีหมัดทองเลย
อืม อืมแพ้เลย
เห็นไอ้
มองไม่เห็นหมัดขวาโอ้ย
สแปมดอท
หาสปินครับ หาสปินสักสี่สิบครับแลกอีโมดครับ ใครสนใจไหมครับ
โอ้โห โดนเลย เฮ้ยพี่ก็ตึงเกิน หนึ่ง
เฮ้ยมีคนเทรดแล้วป่ะ
ลักเกอร์ยิงบัฟมาด้วยเออแตก
สปินครับสปิน
โดนสองศูนย์
สปิน please
อืม
และพี่โดนไง
สวย
ไอ้
พี่โดนไงน้อง
เกาะ
กิมีเฮ้ยให้จริงว่ะ
เออ ผมก็ผมน่าจะรู้อยู่นะเฮ้ยโนเพนโดนความเร็วหมัดกูแพ้เหรอ
โอ้โห ดูดิ
ไม่นะเว้ย
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย ต่อยพาดฟีดโกดยังไม่มีครูดาวเลยนะ
พี่พี่หมัดเดียวหมัดเดียวขอผมขอ เออ <laughs> หมัดเดียวผมขอเออ
ล้อเลียนเหรอ
มันจะไม่มีปั๊มไหม
อุ้ยผมได้ Slugger เลยบอกจะได้ Slugger ยอดเลย
เฮ้ย
ทำไมเซิร์ฟมัน
ผมโดนโกดโนครูดาว
ไม่เล่นนานละ
ทำไมเซิร์ฟมัน กังจังวะ
ไอ้
เฮ้ยไม่ฟังพี่
ตึงจัด ยังชอบโกดโนครูดาว
พี่ว่าเซิร์ฟนี้ได้ไงอ่ะ
อืม
เฮ้ยโอ้โหกระชากคอเสื้ออีกแล้ว
ปั๊บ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 
หนีก่อน พี่ขี้ขาด โอ้ ยังจะหลบอีกนะ เอาเอา
เล่น คนเล่นครับ มาด้านหลังเนี่ยครับหาคนเล่นครับ ไม่มีใครเล่นด้วยเฮ้อ
โอ้โดนด้วยโดนด้วยและและโดนด้วยไง
พี่จะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะ
ครับ
นี่ไง
แหลก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหลบผิด
โกสเป็นเปล่า เล่นโกสเป็นไหมเหรอ
เออเออ เอ้ยพี่ผมขอบ้างดิ
สู้กับเยอะแล้วอะ
อติเลยแล้วกัน
โดน ดูถูกเชิงโกสเยอะ
มันค่อนข้างแพ้อะอืม
อืมโกดแม่งกระชากคอเสื้อต่อยจัด
เออขอหน่อยพี่ขอหน่อย ต่อยเสร็จโปรโมทเลย ขอหน่อยแล้วกันพี่อย่างน้อยผมก็ขอสองสองผมไม่เอาสามศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าคุณเป็นคนเรียนขายตรงเก่ง
เดี๋ยวขาเขาเขาหาว่าผมกัก โอ้ย อะไรกัน เฮ้ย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  อือหือ โอ้โหเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> เจอคนตึง แบบหลบแบบหลบเก่งเกิน
กับวิดีตัม
ผมหลบไม่เก่งอ่ะ พี่
ไม่เกี่ยวกัน
ผมลงไม่เก่งเลยพี่มีเทคนิคอะไรยังไงบ้างอะ
เล่นกับผมไหมครับพี่
เทคนิคก็คือ วัยรุ่นรีเฟก
เฮ้ย
วัยรุ่นรีเฟก
พี่ครับได้ยินผมบอกครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
เล่นไหมครับ
ประมาณนี้ครับ การเจอพี่เซนไปนะ อ๋อพี่มาอะไรวะเนี่ย
เล่นไหมครับพี่
เอาไปแล้ว
พี่เล่นไหมครับ
อ้าว
เล่นครับนี่พี่โปรโมทช่องพี่ก่อนโปรโมทเลย
ไปเหรอ เป็นไปไปเหรอ
เข้าไปแล้ว